รองประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นายยศวัฒน์ ชัยวัฒนสิริกุล รองประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคนที่ 1 ลงพื้นที่พบปะพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟู โดยในช่วงเช้า ร่วมประชุมสร้างความเข้าใจเรื่องหนี้สหกรณ์ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่ ณ สหกรณ์การเกษตรจังหวัดพิษณุโลก และในช่วงบ่ายได้เดินทางไปพบปะเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟู ในพื้นที่ตำบลหนองเต่าทอง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อชี้แจงแนวนโยบายการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ในด้านการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร พร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียด เกี่ยวกับพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรฉบับที่ 3 พ.ศ. 2563 และสิทธิประโยชน์ที่พี่น้องเกษตรกรสมาชิกจะได้รับ เช่น การจัดการหนี้ในระบบ การจัดการหนี้บุคคลค้ำประกัน การเสนอแผนและโครงการเพื่อของงบประมาณในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม โดยมีพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ให้การต้อนรับ และเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก